ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางภายใน สู่จักระทั้งเจ็ด ศูนย์พลังงานชีวิตที่เชื่อมโยงกาย ใจ และจิตวิญญาณ ในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณหาท่าทางที่รู้สึกผ่อนคลาย จะนั่งท่าขัดสมาธิ ท่าดอกบัว นั่งเก้าอี้ หรือจะนอนก็ได้ แล้วค่อยๆหลับตาลง ปล่อยไหล่ให้เบา ปล่อยร่างกายให้เบาสบาย ปล่อยทุกอย่างที่ไม่จำเป็นในตอนนี้ออกไป แล้วเริ่มหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกอย่างอ่อนโยน พร้อมเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบในตัวคุณเอง เรามาเริ่มกันที่จักระแรก มูลฐานจักระ หรือรากฐานของชีวิต ที่อยู่บริเวณโคนกระดูกสันหลัง เป็นจุดที่ให้พลังความมั่นคง ความปลอดภัย และความเชื่อมั่นในตนเอง หายใจเข้า ให้นึกถึงแสงสีแดง หมุนวนอย่างช้าๆ ระหว่างบริเวณโคนกระดูกสันหลัง ลมหายใจเข้าและออก ให้คุณรู้สึกมั่นคง คุณปลอดภัย ฉันมีรากฐานที่มั่นคง ฉันได้รับการปกป้องและสนับสนุน หรืออาจใช้คำภาวนาแบบศาสตร์โยคะ โดยการเปล่งคำว่า ลัม พร้อมกับนึกในใจว่า ฉันมีรากฐานที่มั่นคง ฉันมีความปลอดภัย เชื่อมโยงกับโลก จักรวาล และธรรมชาติ ใช้คำภาวนาคำว่าลำ ในขณะที่เรานั่งสมาธิ ให้นึกถึงสีแดงตรงบริเวณจักระที่หนึ่ง บริเวณโคนกระดูกสันหลัง นั่งต่อไปสักครู่ ตอนนี้เราขยับขึ้นไปที่บริเวณท้องน้อย บริเวณนี้คือสวาธิสถานจักระ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของความรู้สึก ความสุข ความสร้างสรรค์และความสัมพันธ์ ในขณะที่ลมหายใจเข้า ให้นึกถึงแสงสีส้มเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน ลมหายใจออก ให้ปล่อยความยึดติด แสงสีส้มหมุนวนไปอย่างช้าๆบริเวณท้องน้อยของเรา หายใจเข้า และหายใจออก อาจใช้คำภาวนาตามศาสตร์ของโยคะ โดยเปล่งคำว่า วัม เปล่งคำว่าวัม อย่างต่อเนื่อง ให้รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนบริเวณท้องน้อย พร้อมกับนึกถึงว่า ฉันเปิดรับอารมณ์และความสุข ฉันเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ฉันยอมรับความรู้สึกอย่างอ่อนโยน ภาวนาด้วยลมหายใจ ตรงตำแหน่งนี้สักครู่หนึ่ง ต่อไปเป็นบริเวณกลางท้องหรือสะดือ ให้เคลื่อนอารมณ์และความรู้สึกมาที่มณีปุระจักระ ศูนย์กลางแห่งพลังความมั่นใจและความกล้าหาญ จินตนาการถึงแสงสีเหลืองทองอันอบอุ่น เปล่งประกายเหมือนแสงอาทิตย์ ลมหายใจเข้าคุณรู้สึกเข้มแข็ง แสงสีทองเปล่งประกายตรงกลางท้องหรือบริเวณสะดือ ลมหายใจออกคุณปล่อยพลังความลังเล พร้อมกับนึก ฉันมั่นใจในตนเอง ฉันเลือกเส้นทางชีวิตด้วยความกล้าหาญ แสงสีเหลืองทองหมุนวนอย่างช้าๆ เปล่งประกายเหมือนแสงอาทิตย์ ลมหายใจเข้าและหายใจออก เป็นไปอย่างช้าๆ เปล่งคำภาวนาว่า รัม ใช้คำภาวนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มพลังและความมั่นใจให้อยู่ภายใน ให้มีการตัดสินใจได้อย่างกล้าหาญด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง หายใจเข้าและหายใจออก พร้อมกับแสงสีเหลืองทองอีกสักครู่หนึ่ง เราจะเดินทางเข้าสู่หัวใจของการเป็นมนุษย์ อนาหตจักระ อยู่บริเวณกลางหน้าอก เป็นศูนย์กลางแห่งความรักความเมตตาและการให้อภัย นึกถึงแสงสีเขียวสว่างไสวอบอุ่นหัวใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกทำไปอย่างช้าๆ ให้คุณรู้สึกรักตัวเอง ในขณะที่คุณหายใจเข้า ให้คุณให้อภัยตัวเองและปล่อยวาง ในขณะที่ลมหายใจออก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างหมดใจ ฉันส่งผ่านความรักสู่โลกใบนี้ ลมหายใจเข้า แสงสีเขียวสว่างไสว ใช้คำภาวนาว่า ย้ำ ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่บริเวณหน้าอกในขณะที่เราภาวนา พร้อมกับลมหายใจ หัวใจของเราเปิดกว้างเพื่อความรัก ฉันรักตัวเองและแบ่งปันความรัก โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ตอนนี้เราขยับความรู้สึกมาที่บริเวณลำคอ ที่นี่คือ วิสุทธจักระ ศูนย์กลางของการสื่อสารอย่างจริงใจ และการแสดงตัวตนอย่างแท้จริง นึกถึงแสงสีฟ้าใส ล้อมรอบลำคอ เบาและโปร่งเหมือนอากาศบริสุทธิ์ ลมหายใจเข้า รู้สึกกล้าแสดงออก ลมหายใจออก คุณปล่อยวางความกลัวการถูกตัดสิน ฉันสื่อสารจากใจจริงด้วยความเมตตาและความชัดเจน แสงสีฟ้าใสหมุนเป็นวงกลม ล้อมรอบลำคอของเรา ลมหายใจเข้า นึกถึงแสงสีฟ้า หมุนเป็นวงกลมอย่างช้าๆ ใช้คำภาวนาว่า ฮัม ภาวนาอย่างต่อเนื่องพร้อมลมหายใจเข้าและหายใจออก นึกถึงแสงสีฟ้าใสอย่างต่อเนื่อง ฉันพูดด้วยความจริงใจ เสียงของฉันมีพลังแห่งความเข้าใจและการเยียวยา ตอนนี้เข้าสู่จักระแห่งปัญญาและสัญชาตญาณ อาชญาจักระ หรือที่รู้จักกันในชื่อดวงตาที่สาม ซึ่งอยู่บริเวณระหว่างคิ้ว จินตนาการถึงแสงสีคราม ลึก นิ่ง เหมือนท้องฟ้ายามราตรี ลมหายใจเข้า เชื่อมโยงกับปัญญาภายใน ลมหายใจออก คุณปล่อยความสับสนออกไป เมื่อไรที่ลมหายใจเข้าและหายใจออก ให้นึกถึงแสงสีคราม บริเวณระหว่างคิ้วของเรา แสงสีครามสว่างไสว พร้อมกับลมหายใจ ฉันเห็นความจริงและไว้วางใจในสัญชาตญาณของตนเอง ใช้คำภาวนาว่า โอ แรงสั่นสะเทือน จะปลุกสติปัญญาของคุณให้เกิดความอยากรู้ ทำอย่างต่อเนื่อง ตรงบริเวณจักระตำแหน่งนี้นะคะ สุดท้ายเราจะขึ้นสู่จักระที่เจ็ด สหัสราจักระ ซึ่งอยู่บริเวณกระหม่อมหรือประตูแห่งการตื่นรู้และการเชื่อมโยงกับจักรวาล นึกถึงแสงสีม่วงหรือสีขาวบริสุทธิ์ แผ่ขยายขึ้นไปสู่เบื้องบน แสงสีม่วงหรือสีขาวบริสุทธิ์ ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก คุณรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง คุณปล่อยอัตตา ตัวตน ฉันคือสติรู้บริสุทธิ์ ฉันคือหนึ่งเดียวกับจักรวาล แสงสีม่วงขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปสู่เบื้องบน บริเวณกระหม่อมของเรา ไม่มีเสียงภาวนา มีแต่ความเงียบสงบ ให้นึกถึงแสงบริสุทธิ์ ในขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออก ฉันคือหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันคือสติรู้ที่ไร้ขอบเขต และไร้ตัวตน ภาวนา อาจใช้คำว่าโอม เพื่อให้เกิดความมีสติหรือความหยั่งรู้ที่บริเวณกระหม่อม หรืออาจจะอยู่ในความสงบโดยไม่ภาวนาก็ได้ที่ตำแหน่งจักระนี้ แต่ให้นึกถึงแสงสีม่วงบริเวณกระหม่อมอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับลมหายใจ เมื่อจักระทั้งเจ็ดถูกเปิดสมดุลแล้ว เราจะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับตัวเองและโลกใบนี้ การฝึกนี้ไม่ได้เพียงแค่ทำให้ร่างกายสมดุล แต่ยังช่วยให้จิตใจของเราได้รับการหล่อเลี้ยง และได้รับพลังงานจากจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้เราทุกคนเข้าใจได้ว่า ทุกครั้งที่เราฝึกฝน เรากำลังเดินทางสู่การค้นพบความสมดุลภายใน และเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อคุณพร้อม ให้ค่อยๆเปิดตา กลับสู่โลกภายนอก และนำพลังงานจากการฝึกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้มีความสงบสุขและความสมดุลภายในทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ